หลาย ๆ พื้นที่ที่มันเกิดปัญหาขึ้นมา เราก็จะต้องยื่นต่อผู้ที่เกี่ยวข้องล่ะค่ะ บอกว่าทางกัมพูชาได้ละเมิดข้อตกลงระหว่างกัน มันไม่ใช่แค่ตกลงเรื่องของการหยุดยิงเท่านั้น มันเป็นข้อตกลงเรื่องของกำลังพลกันด้วย สรุปแล้วรวม ๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ หลังจบรายการของเรายาวกันไปจนกระทั่งถึงรุ่งสาง มีเหตุการณ์การเผชิญหน้ากันการปะทะกัน สาม จุดใหญ่ ๆ ก็จริงค่ะ แต่มันก็มีอีก สอง จุดด้วยกันที่พบว่ากัมพูชานำกำลังทหารเข้าไปเพิ่มในพื้นที่ นั่นก็คือที่ปราสาทตาเมือนธมกับปราสาทตาควาย ซึ่งทางกองทัพบกเองยืนยันนะคะว่ากรณีที่เกิดขึ้นทั้งหมดจำเป็นจะต้องประกาศต่อสาธารณะ และจำเป็นจะต้องทำให้เข้าใจทั้งในส่วนของภาคภาษาไทยและภาคภาษาอังกฤษด้วย นั่นจึงเป็นที่มาค่ะว่าเวลาการแถลงข่าวแต่ละครั้งนับจากนี้ คุณผู้ชมก็จะเห็นนะคะว่าจะมีการแถลงสองภาษาเลย
ครับ อืม
ทั้งในส่วนของทั้งภาษาไทย และก็ในส่วนของทั้งภาษาอังกฤษด้วย พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหลากหลายที่ และการที่เราไปประนามกับต่างชาติหลากหลายอย่างเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่เพียงพอ คุณผู้ชมเองก็เป็นส่วนหนึ่งได้เหมือนกันที่จะสามารถแชร์ข่าวที่เป็นข่าวทางการจากกองทัพ จากกองทัพไทย หรือแม้กระทั่งจากทางกระทรวงกลาโหม หรือแม้กระทั่งรัฐบาลได้ นี่จะเป็นกระบอกเสียงอันหนึ่งเหมือนกันที่จะส่งต่อไปถึงนานาชาติค่ะ
ในโลกออนไลน์เนี่ยผมเห็นแล้วปลื้มใจมากนะ
อืม
บางคนเก่งภาษารัสเซียก็เอาข้อความข้อมูลของทางราชการเกี่ยวกับความจริงที่เกิดขึ้นไทยกัมพูชาเนี่ย
ค่ะ
นำเสนอเป็นภาษารัสเซียก็มีภาษาจีนก็มีหลากหลายคุณผู้ชมลองดูนะฮะเชี่ยวชาญภาษาใดก็เผยแพร่ในภาษานั้นฮะ
ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะได้เห็นความรักชาติของคนไทยนะหลากหลายที่ด้วยกันนะคะ รวมไปถึงจะได้ไล่เลียงกันด้วยว่าสถานการณ์ในแต่ละพื้นที่นั้นเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นอยากจะไปเริ่มกันที่จังหวัดสุรินทร์ก่อนค่ะ ที่จังหวัดสุรินทร์ที่มีปัญหาหนักๆก็จะอยู่ที่อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์คือตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาที่เราเห็นกันว่าทางฝั่งของศรีสะเกษเขามีการยิงเข้ามาในพื้นที่สุรินทร์เองไม่มีปัญหานั้นเท่ากับศรีสะเกษนะคะ แต่ทางในอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์บอกเลยนะคะว่าจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนับตั้งแต่วันแรกที่มีการปะทะกันไล่เลียงมาจนกระทั่งถึงเมื่อวานนี้ สิ่งที่มันตามมาก็คือว่าแม้ว่าเราจะประกาศแล้วว่าเราจะต้องหยุดยิง แต่มันจะมีเสียงเกิดขึ้นเป็นระยะระยะค่ะคุณผู้ชม จะมีเสียงดังอยู่ตลอดเวลา ซึ่งตรงนี้แหละค่ะทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ไม่กล้าที่จะกลับเข้าไปในพื้นที่ของตนเอง มีการสรุปภาพรวมของจังหวัดสุรินทร์เหมือนกันว่าได้รับผลกระทบทั้งหมดกี่จุดยังไง ถ้าเราจะเน้นกันเฉพาะที่อำเภอกาบเชิง ไปสำรวจมาก็พบว่ามันจะมีบางจุดที่มีกระสุนปืนใหญ่ตกลงมาในเขตชุมชน โดยเฉพาะในพื้นที่เกษตรกรรมของประชาชน มีกระสุนตกมาในพื้นที่ทั้งหมด สี่ ตำบลด้วยกัน นั่นก็คือตำบลด่าน ตำบลกาบเชิง ตำบลตะเคียน และตำบลโคกตะเคียน รวมแล้ว ยี่สิบเก้า หมู่บ้าน รวมทั้งหมดที่ไปสำรวจณตอนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก จุดค่ะทางนายอำเภอกาบเชิงบอกว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ มันก็จะเป็นทั้งสวนป่า สวนยาง และเป็นนาข้าว บางจุดยังเข้าไปตรวจสอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าชาวบ้านยังคงกังวลเรื่องของความไม่ปลอดภัยกันอยู่ ดังนั้นสิ่งที่รายงานเบื้องต้นตอนนี้ก็คือที่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้เท่านั้นค่ะ
กองทัพภาคที่สองเนี่ยโพสต์ข้อความผ่านทางเพจนะครับโดยระบุว่าตามที่ปรากฏการการปะทะกันบริเวณแนวชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาฝ่ายกัมพูชาได้ยิงปืนใหญ่และจรวดหลายลำกล้องเข้าสู่ฝั่งประเทศไทยโดยพุ่งเป้ามาที่ยังพื้นที่พลเรือนซึ่งไม่ใช่ที่ตั้งของหน่วยทหารส่งผลให้กระสุนหัวรบจำนวนมากเนี่ยตกในพื้นที่พลเรือนฝ่ายไทยปัจจุบันทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงหยุดยิงร่วมกันส่งผลให้สถานการณ์โดยรวมในพื้นที่คลี่คลายและลดระดับความรุนแรงลงเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ กองทัพภาคที่สอง จึงได้จัดกำลังจากชุดเก็บกู้ระเบิดหรือ อี โอ ดี ของกองทัพภาคที่สองร่วมประสานงานกับหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่สาม นปทสาม ในการเข้าตรวจสอบเก็บกู้และเคลียร์พื้นที่จากวัตถุระเบิดที่ยังไม่ทำงานให้แล้วเสร็จ ก่อนที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่จะได้รับอนุญาตให้เดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาอย่างปลอดภัยกองทัพภาคที่สองขอให้ประชาชนในพื้นที่โปรดติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดและให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการดำเนินงานเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะอันนี้ย้ำนะฮะ ในพื้นที่เนี่ยที่มันตกไปแล้วเห็นเป็นหลุมระเบิดเนี่ยมันอาจจะหลงเหลืออยู่หรืออาจจะมีระเบิดที่มันยังไม่ทำงานเพราะฉะนั้นรอให้ทางทหารเนี่ยเขาเก็บกู้เคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ฟังเจ้าหน้าที่ถึงจะกลับเข้าหมู่บ้านได้ครับ
ใช่ค่ะ และจากเหตุการณ์ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้ ที่เกิดปัญหาขึ้นมาว่าเราได้บรรลุข้อตกลงเรื่องของการหยุดยิงกันไปเรียบร้อยแล้ว ระหว่างไทยแล้วกัมพูชา แต่ว่ากัมพูชาเองก็ยังคงยิงมาอย่างต่อเนื่อง จุดใหญ่ๆพื้นที่ สาม จุดในจังหวัดศรีสะเกษโดยเฉพาะอย่างพื้นที่ภูมะเขือเนี่ยนะคะ ตั้งแต่เช้ามืดเนี่ยก็ยังคงยิงกันอยู่เลย ช่วงเวลาประมาณตีสี่กว่าๆจนถึงตีห้ากว่าๆยังคงมีการยิงก่อกวนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทหารไทยเองก็จำเป็นจะต้องตอบโต้ตามสถานการณ์ เพื่อเป็นการยืนยันว่ามันมีการยิงกันจริง แม้ว่าจะมีข้อตกลงหยุดยิงแล้ว เราจะพาคุณผู้ชมไปดูกันเลย ทั้งภาพและเสียงเป็นเครื่องยืนยันกับเหตุการณ์ครั้งนี้ไปดูกันค่ะ
ชัดเจนนะฮะคุณผู้ชมฮะเห็นนะฮะ ห้านาฬิกายี่สิบห้านาทีเริ่มตั้งแต่สี่นาฬิกาเป็นต้นมา
ค่ะ
เสียงปืนดังตลอดนะฮะ
อ่าและที่ตัวนาฬิกาเองก็จะมีตัวเลขวันที่
ครับ
ระบุไว้ชัดเจนเลยก็คือ สามสิบ กรกฎาคมนะคะ ดังนั้นมันเป็นการยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าเสียงที่เราได้ยินบางช่วงเนี่ยมารัวๆๆติดกันเลย บางช่วงอาจจะมีการเว้นวรรคอยู่บ้าง แต่นั่นหมายความว่าแม้กระทั่งตีห้าเสร็จๆแล้ว ก็ยังคงมีการยิงกันอยู่ในส่วนของพื้นที่ เหตุการณ์เหล่านี้ค่ะต้องมีการสรุปรวมว่านับตั้งแต่ที่เรามีการประกาศหยุดยิงและกัมพูชาเองได้ละเมิดข้อตกลงนี้ถึงสองครั้งด้วยกัน ทางกองทัพภาคที่สองกองทัพบกก็ได้ออกมาแถลงนะคะว่าไอ้จำนวนของข้อตกลงที่เราหยุดยิงกันไปที่บอกว่ากัมพูชาเขาละเมิดเนี่ยมันมีสองครั้งแล้วเขาไม่ปฏิบัติตามแต่ถ้าในส่วนของฝั่งเรานะคะเราปฏิบัติตามข้อตกลงดังกล่าวอย่างเคร่งครัดมาโดยตลอดโดยได้มีการระงับการใช้กำลังในทุกรูปแบบและลดกิจกรรมทางทหารในพื้นที่เพื่อเปิดโอกาสให้มันเกิดบรรยากาศแห่งสันติภาพและความไว้เนื้อเชื่อใจรวมไปถึงมีความร่วมมือที่สร้างสรรค์ระหว่างทั้งสองประเทศแต่ก็กลับว่านับตั้งแต่ที่ประกาศให้หยุดยิง ในพื้นที่เองทั้ง ยี่สิบเก้า และ สามสิบ กรกฎาคมก็ยังพบว่ากัมพูชานั้นละเมิดข้อตกลงหยุดยิงค่ะ
อ่ะพื้นที่แรกเลยก็คือช่องคานม้าจังหวัดศรีสะเกษหลายท่านเนี่ยแรกๆสื่อเองก็ยังสับสนนะ
ค่ะ
ว่าอานม้าหรือคานม้า
ชื่อคล้ายกันแต่อยู่คนละจังหวัดนะคะ
ใช่ครับ อ่าอันนี้คือคานม้าศรีสะเกษยี่สิบเก้า ของเมื่อวานนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกองทัพกัมพูชาใช้อาวุธปืนเล็กยิงเข้าใส่แนวกำลังฝ่ายไทยเป็นเหตุให้เกิดการปะทะจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาจึงยุติ สอง พื้นที่เขาพระวิหารบริเวณภูมะเขือและห้วยตีนตามาเรียจังหวัดศรีสะเกษ คืนที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบสองนาฬิกา ใช้อาวุธเล็กยิงอย่างต่อเนื่องพร้อมกับใช้อาวุธยิงสนับสนุนประเภทยิงลูกระเบิดฝ่ายไทยจึงจำเป็นต้องใช้สิทธิตามหลักสากลในการตอบโต้เพื่อป้องกันตนเองซึ่งการยิงจากฝ่ายกัมพูชายังคงเกิดขึ้นเป็นระยะจนรุ่งเช้าวันที่ สามสิบ กรกฎาคมพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งที่มีความเข้มข้นในการละเมิดข้อตกลงนั่นคือผาหมออีแดงจังหวัดศรีสะเกษ เช้า สามสิบ เวลา ห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีตรวจพบการยิงเครื่องยิงลูกระเบิดจากฝั่งกัมพูชาเข้ามาในเขตแดนประเทศไทยอย่างชัดเจนฮะ
นี่เฉพาะแค่สามพื้นที่นะคะที่มีการรายงานอย่างเป็นทางการแล้วก็มีการกำหนดช่วงเวลาที่ชัดเจนเลย
ฮะ
ว่ามีการยิงกันตอนไหนยังไงแต่ว่าในขณะเดียวกันทางกองทัพบกเองก็ได้ออกเพจแถลงการเพิ่มเติมด้วยว่าในช่วงเวลาต่อมาค่ะคุณผู้ชมพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมกับปราสาทตาควายก็มีปัญหา แม้ว่าจะไม่ใช่การปะทะกันหรือว่าไม่ใช่การยิงมาจากทางฝั่งกัมพูชา แต่เราไปพบว่ามีการเพิ่มเติมกำลังของกำลังพลจากประเทศกัมพูชา เข้ามายังพื้นที่ทั้งปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควายด้วย นั่นหมายความว่ากัมพูชานั้นละเมิดข้อตกลงหลากหลายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้